ทีนี้ไปดูในส่วนของการอบรมแรงงานเพื่อพัฒนาเรื่องของแรงงานไทยก้าวสู่สากลกันบ้างค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็มีการประชุมผู้ประกอบการนะคะ จากสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่ เพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของแรงงานที่ทำงานในสถานประกอบการต่างๆค่ะ
ครับวันนี้คุณพานิชจิตแจ้งครับอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับมาเป็นประธานเปิดงานจัดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการมาตรฐานแรงงานไทยรุ่นที่ 1 โครงการเสริมสร้างพัฒนาระบบมาตรฐานแรงงานไทยในสถานกิจการซึ่งมีตัวแทนของสถานประกอบการเข้ารับฟังเนี่ยค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าในพื้นที่สงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยโรงงานสถานประกอบการที่มีแรงงานหรือว่าลูกจ้างเนี่ยทำงานอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวโครงการนี้ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษครับคุณเก๋
ค่ะคุณพานิชบอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าประเมินเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพแรงงานไทยเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาที่จะต้องมีการเร่งแก้ไขก็คือในอนาคตไทยจะก้าวเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มาตรฐานของแรงงานไทยเรายังด้อยในส่วนของภาษาที่จะสื่อสารกับสถานประกอบการหรือว่าระหว่างหน่วยงานด้วยกันค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยคุณพานิชบอกค่ะว่าจะต้องมีการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานแรงงานไทย รวมไปถึงแรงงานต่างด้าวในอนาคตที่อาจจะทะลักเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
สถานประกอบการต่างๆ ก็ต้องมีการเตรียมในเรื่องของการรองรับแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาด้วย
ครับ
เรื่องนี้มีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณพานิชจิตแจ้งค่ะอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่พูดถึงเรื่องนี้
ไปลองฟังดูครับ
ในขณะนี้ที่ได้รับการ เข้าสู่มาตรฐานแล้วเนี่ยมีโรงงานจำนวนมากประมาณ เกือบครึ่งของประเทศที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนของ ที่จะส่งเสริมให้แรงงานไทยเราเข้มแข็งอะไรต่างๆมากขึ้น ครึ่งประเทศก็ประมาณ 50% ต่างๆนะครับ
คุณพานิชบอกเลยครับว่าขณะนี้เนี่ยแรงงานไทยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของฝีมือเนี่ยไม่เป็นรองชาติใดในโลกเลยคุณเก๋เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับยกระดับเรื่องของมาตรฐานให้มันเทียบเคียงกับสากลโดยเฉพาะเรื่องของภาษาของแรงงานเนี่ยอันนี้จะต้องพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
พูดได้ทั้งภาษาที่ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยสงขลาเนี่ยติดกับประเทศเพื่อนบ้านสำคัญสำคัญหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนครับคุณเก๋
อืม